ก็กราบสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับกลับมาพบกับผมกับไดคาเยตอีกครั้ง วันนี้กลับมาในส่วนของ Master Duel นะครับแล้ว อีเวนต์นี้ไม่เล่นไม่ได้เลยนะครับ ก็คือเป็นอีเวนต์ เล่นแบบโชว์ฝีมือหรอเปล่าอีเวนต์เก็บเพชรนะครับ เราจะมาในส่วนของ เล่นเขาเรียกว่าอะไร deck ยืมแล้วกันเนาะเรามาดูกันว่าเนื่องจากว่า deck ที่มีอยู่เนี่ย Snake Eye แล้วแบบเพิ่งเล่นมาใหม่มันไม่มี ตัวใหญ่ตัวใหญ่มันโดนแบนเล่นไม่ได้นะครับแล้วก็ต้องมีแค่ แล้วก็ไม่มี deck อื่นเล่นด้วยซอโซก็ไม่มีนะครับซอโซค่อนข้างเก่งในการที่จะหาเพชรของ อีเวนต์นี้นะครับ แต่ว่า deck ที่จะมาเล่นให้ดูในวันนี้ก็คือ deck ที่มีชื่อว่า Chimera นะครับผมเป็น deck ที่แบบดักแก่นิดนึงก็คือเป็น deck เก่าของยูกิเลยนะครับ เป็นธีมแบบ อสูรมายาซึ่งเป็นเผ่าใหม่ของ Yugioh ด้วยเช่นกันนะครับ แล้วเรามาดูกันเลยว่าแต่ละใบทำอะไรกันได้บ้างเนาะโอเค เราไปดูกัน deck กันก่อนดีกว่านะครับ เป็น deck Chimera นะครับ มีให้ยืมใน2ฟิวชั่นนะครับผม นี่เลยใส่มาเลยครับ Chimera ตัวคลาสสิกนะตัวนี้ทุกคนมอนเหลืองเท่มากนะครับ Chimera เนาะมันก็จะมี 2 ตัวการราชสีกาเซลกับ Chimera นะนี่คือบาโฟเมตนะครับผม อันนี้ไอ้นี่เป็นกาเซลร่างธรรมดานะแล้วก็กาเซลที่ร่างอัปเกรดนะครับจะเป็นตัวนี้เลยเนาะตัวนี้บอกว่า เมื่อ normal หรือ special summon ครับ search การ์ด เลเวล5ปีศาจหรือ Chimera Fusion นะครับผมขึ้นมือ 1 ใบนะครับ แล้วก็ถ้ามันเป็นวัตถุดิบในการฟิวชั่นเนี่ย สามารถ search Illusion ได้ด้วยนะครับผม โอเค deck fusion เนี่ย deck เนี้ยค่อนข้างบอกกันเลยมันค่อนข้างเป็น deck ที่ค่อนข้างจับคู่นิดนึงนะครับผมเพราะว่ามันต้องใช้วัตถุดิบในการฟิวชั่น นิดนึง ดังนั้น engine ของมันก็จะเป็นการ search ซะส่วนใหญ่ด้วยเพื่อเติมมือ นะครับแล้วก็หาวัตถุดิบในการฟิวชั่นด้วยนะครับ ส่วน deck ที่ให้มานี่ก็มีในส่วนของ Chimera ตัวนี้เนาะตัวใหม่นะครับผมไอตัวนี้ Age Imp นะครับ ใช้จริงๆ ตัวนี้ใช้แค่ตอนที่เอฟเฟกต์ติดตกสุสานนะครับ search การไฟเฟอร์หนึ่งใบ ซึ่งเป็น แน่นอนอยู่แล้วครับ search ไฟเฟอร์แพทเวิร์ครับแพทเวิร์ก็บอกว่า search Age Imp นะครับก็คือเป็น engine คู่กันนะ6ใบ Age Imp 1ใบ แล้วก็เป็นฟิวชั่น1ใบนะครับฟิวชั่นปกตินะ ถ้าไม่มีฟิวชั่นปกติให้ search นะครับใบนี้ไม่สามารถ activate ได้เพราะมันต้อง search 2ใบพร้อมกันนะครับผม ใบใหม่อีกหนึ่งใบนะครับผมตามมาติดๆเลยครับ Baphomet นะ Baphomet บอกว่าเมื่อมัน normal หรือ spe เนี่ยครับ สามารถ search Chimera Fusion หรือ level 4 Beast ขึ้นมือได้นะครับผม Beast อะไรก็ได้เลยนะ เผ่าสัตว์ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็คือ search เป็นในส่วนของChimera นะครับผมหรืออาจจะเปิดโดยการฟิวชั่นก่อนในมือโดยที่ยังไม่ normal summon เลย แล้วค่อย search มาเล่นก็ได้นะครับ ตัวเปิดเลยครับก็จะเป็นแต่ว่าถ้ามันจะบอกว่ามันจะมีเงื่อนไขนิดนึง บอกว่าตัวนี้ถ้าตัวนี้ครับกด text search นี้แล้วครับ ก็จะเล่น extra deck ไม่ได้เลย ยกเว้น Monster Fusion นะครับ สมมติถ้าเล่น deck นี้ จะเห็นได้ว่า Extra Deck จะเป็น Mon Fusion เท่านั้นเลยนะครับ หรือว่าก่อนหน้านี้ครับ จะเล่นลิงก์เล่นอะไรก็ได้ แล้วค่อยมาฟิวชั่นที่หลังก็ได้ แต่มันบอกว่าหลังจากนี้จะไม่สามารถเล่น Extra Deck อื่นได้ยกเว้น Mon Fusion นะครับผม นี่เลยมอน Illusion ใหม่นะครับเป็นเผ่าใหม่นะเนาะเป็นเผ่ามายานะครับ จุดเด่นของเผ่ามายาก็คือ monster ตัวนั้นๆจะไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้ แล้วก็ไม่รับ damage นะครับแต่แบบตัวที่สู้ด้วยก็ไม่ตายอะไรอย่างนี้นะครับผม แล้วมันก็จะมีเทคต่างๆ เพิ่มขึ้นมาเนาะเทคที่ใช้เราที่สำคัญเลย ตัวนี้เป็นตัวเปิด ค่อนข้างดีนะครับ ตัวเปิดไว้เป็นตัว normal summon เนาะ normal summon ครับ quick effect ด้วยนะ บอกว่า tribute ตัวเองครับ เป็น cost เพื่อที่จะ special monster หนึ่งใบที่มี text Chimera Fusion อยู่ใน text นะครับ text มี Chimera Fusion หมายความว่าตัวไหนที่มี text ที่แบบเขียนว่า Chimera Fusion อยู่ใน text สามารถ special มาได้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะ special เป็นตัว Baphomet เนาะ Baphomet ก็ search 2ใบครับ search Fusion 1ใบเนาะแล้วก็ search Beast 1ตัวก็คือเป็นตัวกาเซลนะครับ เท่านี้เราก็จะได้วัตถุดิบครบแล้วก็คือเป็นปีศาจ ตอนนี้เป็นเผ่าปีศาจเนาะกับ Beast นะครับสองอันรวมกันจะกลายเป็น Chimera ตัวนี้ นะครับ เพราะมันบอกว่าใช้ Beast หนึ่งตัวกับปีศาจหนึ่งตัวอะไรก็ได้เนาะตัวใบต่อไปครับจะเป็นตัว น้องงูนะน้องงูนี่ค่อนข้างเก่งพอสมควรบอกว่าทิ้งมันจากมือครับ หรือ ทิ้งมันจากมือ search monster ที่ mention Chimera Fusion อยู่ใน deck ได้ 1 ใบนะครับ สามารถ dis ใบนี้ search กาเซลก็ได้ dis ใบนี้ search ใบนี้ก็ได้ dis ใบนี้ search ใบนี้ก็ได้ เพราะทุกตัวมี text Chimera Fusion ตัวนี้มี text search เวทฟิวชั่นปกติหรือ Chimera Fusion ตัวนี้ก็มีเช่นกันนะครับ ตัวนี้ก็มีคำว่า search Chimera Fusion สามารถวันนี้ก็สามารถ search ได้เช่นกันเนาะโอเคก็เปิดถ้ามือแบบเปิดเลยก็จะเป็นตัวนี้ dis ตัวนี้ norm search ตัวนี้ตัวนี้ normal นะครับผม sac ตัวนี้นะครับ special เป็นในส่วนของกาเซลกาเซลเป็นตัว Baphomet Baphomet search Beast ครับผมก็คือ search กาเซลขึ้นมือเนาะกับ search fusion ใบหนึ่งคราวนี้ก็ฟิวชั่นได้แล้วนะครับ โอเค แล้วอีกเทคหนึ่งบอกว่าเมื่อ ตัว Baphomet นะครับบอกว่าเมื่อมันตกสุสานจากเป็นวัตถุดิบเป็นการฟิวชั่นนะสมมติเราใช้ฟิวชั่นเนาะฟิวสองตัวนี้เนาะเรา search ขึ้นมาครบละเราฟิวสองตัวนี้ ตัวนี้ตกสุสานจากผลของการฟิวชั่นนะครับ search Illusion หนึ่งใบ ส่วนใหญ่เขาจะ search พวกนี้กันนะครับกับใบนี้เนาะสองใบนี้ก็จะมีเทคเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหนึ่งตัวนี้บอกว่าถ้าถูก เป็นวัตถุดิบในการฟิวชั่นนะครับ Special Illusion 1ใบ ดังนั้นที่บอกไปว่าไอ้ dis ตัวนี้เพื่อที่จะ search ตัวนี้แล้วตัวนี้ special ขึ้นมา ก็คือเพื่อจะชุบไอ้พวกคู่นี้ขึ้นมา เพื่อจะเล่นใน turn คู่ต่อสู้ได้นะครับ เป็นการถมหลุมเพิ่มไปด้วยเนาะและอีกเทคนึงที่สำคัญของ 2 ตัวนี้ด้วยก็คือ ถ้าเรา มี monster ที่ชื่อว่า Chimera Flying Beast อยู่บนสนาม ซึ่ง Chimera Flying Beast ก็คือตัวนี้ก็จริงๆ มันคือตัวนี้ ตัวเก่า แต่ว่าตัวใหม่มันได้ชื่อว่า Chimera Flying Beast ด้วยเมื่ออยู่บน field หรืออยู่ในสุสานนะครับ บอกว่า move มันนะครับ เดี๋ยวมาดูก่อนนะไม่มันจะ Quick Effect นะครับ move มันในสุสานนะครับผม negate effect ได้แล้วก็ทำลาย นอกจากในสุสานแล้วในบน field ก็ทำได้เหมือนกัน ดังนั้นค่อนข้างเก่งนะครับ ถ้าเราควบคุมตัวนี้เราคู่ต่อสู้ activate เอฟเฟกอะไรก็แล้วแต่ครับ เดี๋ยวผมดูกันนะ you can banish this card from your negate that effect ใช่ครับ negate effect อะไร น่าจะเป็น effect อะไรก็ได้นะครับ ส่วนอันนี้ negate เล็งเป้านะครับผม แต่ว่าเงื่อนไขก็คือต้องมีตัวนี้ด้วยเช่นกันเนาะโอเค deck ก็ประมาณนี้ตัวนี้ใบนี้ครับ โชว์วัตถุดิบ โชว์มอนฟิวชั่นในโชว์วัตถุดิบ monster ที่มีชื่อในวัตถุดิบในเนี้ยครับ แล้วก็ special มา ส่วนใหญ่ก็จริงๆ deck นี้เล่นในแบบเดียวก็คือโชว์ใบนี้ แล้วก็ special ใบนี้ เพราะใบนี้กาเซล Chimera Fighting Sickle มันมีเทคอยู่ในนี้ก็คือ special มาได้แล้วค่อยฟิวชั่นเป็นตัวอีกตัวหนึ่งได้นะครับผม ค่อนข้างโอเค แต่ว่าจากที่ลองเล่นดู deck ที่ค่อนข้างเสถียรเนี่ย จะเป็น deck Synchro ของเป็น Red Demon แต่อันเนี้ยเขาเป็นการ์ดใหม่ ยังไงเรามาลองอันนี้กันดีกว่า ยังไงลองไปลองดูตัวอย่างได้เลยนะครับผมโอเคครับ ก็เข้ามาในส่วนของตัวอย่างนะครับ ตานี้มือไม่ค่อนข้างไม่ดีนะครับ เริ่มก่อนนะ เป็นไฟฟิวชั่นปกติด้วยนะไม่สามารถรีไซเคิลได้ เพราะว่าไบฟิวชั่นของ Chimera ถ้าเรามี monster fusion Chimera ที่เป็นตัวไฟ Mythical Flying Beast ตัวนั้นนะยืนอยู่เนี่ยครับ สามารถกดเทคเพื่อที่จะเก็บมันได้เลย ก็จะมีเทคอื่นด้วยนะครับผม แต่ยังโชคยังดีครับ เรายังมี Beast หนึ่งตัวครับตัวนี้ เพราะเงื่อนไขในการฟิวชั่นมันอะก็คือBeast หนึ่งตัวแล้วก็ปีศาจหนึ่งตัวนะครับ ก็คือตัวนี้หรือว่าตัวนี้ ตัวนี้เป็นปีศาจ ตัวนี้เป็นปีศาจนะครับ ตัวนี้เป็น Beast นะครับ ยังไงเราเริ่มดูก่อนเลย แล้วก็เสียไปแล้ว3ใบนะครับ ถ้ากรณีมันการ์ดอย่างที่บอกมัน deck จับคู่เนาะ ถ้าการ์ดไม่ครบคู่มันเนี่ย มันจะค่อนข้างเสียค่อนข้างเยอะแล้วมัน recovery มาไม่ค่อยได้นะครับ ยังดีครับมีชี้นิ้วมานะครับ ยังไงเราเริ่มก่อนก็ค่อนข้างโอเค เรามาดูกัน เปิดได้ฟิวชั่นครับผม ฟิวชั่น2ตัวเนาะ เป็น Chimera แน่นอนอยู่แล้วนะครับผม ตัวนี้ตกลงมากดเทคบอกว่า end phase ครับ สามารถสุ่มดิสมือคู่ต่อสู้1ใบนะครับ เซตเป็นคอบายแล้วก็ดิสเป็นคอบายไปนะครับ ถือบาฟเมตไว้นะครับ เพราะว่ามันมีเทคที่จะ search เหมือนกันนะครับ เผื่อรอดนะครับ โชคดีที่เขาลงที่เอเกเซียครับ ชี้นิ้วครับผมภาวนาอย่างเดียวเพื่อให้เขาลงในส่วนของตัวโมเย หรือว่าตัวซอโซอื่นๆนะ เพราะว่าค่อนข้างจริงๆ deck มันก็คนละ tier ด้วยนะครับ ถ้าแบบ deck ยืมเนี่ยนะครับผม แต่อันนี้คือ deck ที่น่าจะจัดมาแล้วมันอยู่ใน หมวด Synchro เหมือนกัน จริงๆเขาน่าจะให้เล่นแบบว่า Synchro ก็ Synchro Fusion ก็ฟิวชั่นเนาะโอเคครับผมโชว์ special มาครับ ไม่ได้ทำอะไรเพื่อที่จะเอามา sac ลงนะครับผม normal หรือ special ครับ search Chimera Fusion 1ใบแล้วก็เป็น Beast 1ใบนะครับผม battle ก่อนเลยนะครับ ไม่รู้ว่าใบหลังคืออะไรนะครับ Evenly Matched ดีนะที่ไม่เล่นหมดแล้วค่อย battle นะครับผมฟิวชั่นทันทีครับผม ไม่งั้นเราเสียเยอะกว่านี้นะครับ ฟิวชั่นเป็น Chimera Beast อีกหนึ่งตัวครับผมกดเทคดิสมือนะครับ แล้วก็ chain 2ครับ search Illusion ขึ้นมือครับผม chain 3นะครับ special อันนี้บอกว่าถ้าปีศาจของเราหลุดจาก field หรือมือลงสู่สุสานนะครับผมสามารถ special มันได้แล้วหลังจากนี้จะไป move zone นะครับ search ไปตัวงูครับผมเพื่อที่จะปั๊มของด้วยแล้วก็เอาไว้ negate effect ด้วยนะครับผมนี่มันบอกว่าถ้าเราควบคุมตัวนี้นะฮะนี่เลย Chimera Flying Beast เนี่ยครับผมแล้วตัวนี้มันแล้วก็ไอตัวงูเมื่อกี้นี่งูตัวนี้นะครับอยู่ในสุสานหรือบน field นะครับผมคู่ต่อสู้ activate การ์ดที่เล็งเป้าการ์ดเรานะครับการ์ดอะไรก็ได้เล็งเป้าเลยนะ negate แล้วทำลายได้ด้วยนะครับผมค่อนข้างโอเคเลยนะครับผมฟิวชั่นบอกว่าเมื่อมันอยู่ในสุสานนะครับช่วง main phase นะฮะสามารถเก็บมันขึ้นมือหรือ move ใบนี้ครับเพื่อ special ราชสีห์กาเซล คือมอนเหลืองนะราชสีห์กาเซล แล้วก็ไอตัวบัฟเฟเมตออกมาคู่กันได้จาก deck หรือสุสานเอออันนี้ก็เท่อยู่เหมือนกันนะแบบบางทีแบบขาด damage นิดหน่อยแล้วก็บนใบนี้ special เลย OTK ก็คลาสสิกอยู่นะครับผมมอบหนึ่งใบเป็น Chimera Fusion นะครับดิสไปหนึ่งมือเป็นซอโซครับตัวนี้ไม่น่าจะมีคู่เขาก็เลยไม่ลงมาตั้งแต่แรกนะครับ แล้วก็มือเขาน่าจะตาย <laughs> เป็นความโชคดีของเรานะครับ แล้วก็ชนะไปนะครับผมยังไงก็ลองไปเล่นดูนะครับเดี๋ยวยังไง อันนี้อาจจะยังเห็นภาพไม่มากเพราะว่ามือมันตายเนี่ยครับยังไงรอบหน้าจะทำให้เห็นภาพมากขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไปลองเล่นดูก่อนเพราะสุดท้ายพอลองเล่นไปมันโดนตบยับมากเลยนะครับ ก็สิ้นเดือนนี้มีบล็อกใหม่มา spoil ไปก่อนเนาะโอเคยังไงเราก็เปิดกันแน่นอนนะครับเป็นบล็อกดักแก่เหมือนกันเป็นแบบ Exodia แล้วก็ Millennium แบบพวกโล่พวกคนพันป่าพันปีอย่างเงี้ยยังไงก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ กด sub กันเยอะๆ จะได้แบบมีกำลังใจในทำคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ ไปเร็ว บ๊ายบาย